วันนี้นะคะเราจะมาพิสูจน์นะคะว่าน้ำยาขัดยางดำนะคะจะดีไหมนะคะ อ่าอันนี้เขาเขาให้มาเป็นถังนะคะแต่ว่าเอามาเปลี่ยนใส่เพื่อใช้งานง่ายนะคะ อันนี้จะเป็นซุ้มล้อนะคะนี่ ซุ้มล้อ อันนี้จะเป็นยางนะคะนี่ซีดหมดแล้วอ่ะเราเรามาลองดูนะคะทำให้เห็นเลยนะคะนี่ อ่ะฉีดไปแล้วนะคะเอาผ้า น่าจะเป็นผ้าอะไรก็ได้นะคะแต่อันนี้มันมันมีผ้าอยู่แล้วอ่ะ เดี๋ยวจะลองเช็ดให้ดูนะคะ สดๆเลยนะคะนี่ เช็ดไม่ได้ขัดถูอะไรมากนะคะเช็ดแค่ให้น้ำยามันเสมอนะคะ โอ้ ดำขึ้นจริงนะคะนี่ แล้วก็โดนสีสีก็ไม่เป็นไรนะคะสีก็เงาดีนะคะนี่ อ่ะ นี่ที่เหลือทาสีเอ่อถูไฟเบอร์ไปเลย อันนี้ลองให้เห็นเลยนะคะลองให้เห็นกับตาเลย อ่ะถูให้เห็นเลยนะคะนี่ อันนี้คือสเปรย์ที่เราฉีดแล้วกระเด็นใส่สีรถนะคะก็เลยเอามาขัด อ่ะขัดไปเลย โอ้ เงาอยู่นะคะอันนี้ที่เราขัดไปเมื่อกี้ อันนี้คือที่ยังไม่ได้ขัดนะคะนี่ อ่ะนี่นี่นี่ข้างหน้าอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะนี่ นะ เดี๋ยวเรามาลองนะคะ อันนี้ที่เราขัดไปเมื่อกี้นะคะนี่ อันนี้อ่ะเราจะมาลองดู ฉีดก่อนอันดับแรก ที่ต้องใส่ขวดอย่างนี้นะคะมันใช้งานง่าย นะคะคิดว่ามันซอกซอนง่าย แต่ถ้าเราใส่แต่ถ้า เราเอาผ้าชุบเหมือนจะเปลืองอยู่นะคะถ้าผ้าชุบ แล้วก็ค่อยเช็ดนะคะไม่ไม่ต้อง ถูแรงเปลืองพลังงาน แล้วก็ถูไป หรือว่าคิดว่ามันจะดำเฉพาะตอนที่น้ำยามันเปียกหรือเปล่าเหมือนเหมือนเราล้างรถแล้วมันดำเฉพาะ ตอนที่มันเปียกน้ำหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราลองดูค่ะนี่ พิสูจน์ดูกันเลยว่า มันจะดำติดไหมน้ำยามันแห้งแล้วมันจะดำไหม ติดไหม นี่ค่ะอันนี้ ที่มันฉีดเลยไปเมื่อกี้นะคะ คราบนี้มันก็เช็ดออกอยู่นะคะนี่นี่เป็นคราบใช่ไหมคะนี่ เช็ดออกดีกว่าแวดอยู่นะ นี่ นี่อ่ะอ่ะอ่ะมาทางนี้กันต่อ อย่านอกเรื่อง <laughs> อ่ะ นี่เราก็ถูไปเรื่อยๆค่ะนี่ ตามซอกตามมุม อ่ะ ถูไป ทำสีรถใหม่ก็สองสามหมื่นนู่นนะคะ ไม่ใช่ราคาเบาๆเลย อันนี้เราก็ต้องถนอมเขาหน่อยนะคะ เราใช้เขามาเป็นสิบ สิบกว่าปีละ สิบกว่าปี สิบสี่ปีแล้วค่ะรถคันนี้ นี่ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ แต่ว่าก็อยากให้เห็นจริงๆนะคะว่ามันใช้ได้ผลไหม ถ้าไม่ได้ผลเราจะได้ไม่ต้องซื้อมาใช้เปลืองเงินนะคะ อันนี้ที่เช็ดไม่ใช่อะไรค่ะ น้ำยามันกระเด็นก็เลยเช็ด โอ้โห อันนี้ค่ะนี่ ทำให้ดูกันสดๆ อันนี้ที่เช็ด ที่ฉีดเมื่อกี้นี่ค่ะ อันนี้จากที่ไม่ได้ฉีด ลองดูนะคะ ว่ามันก็โอเคนะคะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายรอบรถให้ดู ก่อนที่จะถ่ายเมื่อกี้นะคะ ก็นี่ค่ะ อันนี้ นี่ คือฉีดไปแล้วนะคะ แต่โซนนี้โซนนี้ยังไม่ได้ฉีดนะคะนี่ เพิ่งคิดได้นะคะ ว่า เออ น่าจะได้อัดคลิป นี่ อันนี้คือฉีดไปแล้วนะ ตัวนี้ฉีดไปแล้ว นี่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  เงาวับ อ่า โอเค นี่ กระปุกนึงไม่กี่บาทนะคะ ก็ถึงว่าล้างแล้ว มันจะออก สมมุติถ้าล้างแล้วมันจะออกก็ ก็ไม่เป็นไรนะคะ กระปุกหนึ่ง อ่า หนึ่งลิตร ราคาไม่กี่บาท ไม่ได้แพงเลย อ่า ทีนี้เรามาดูซุ้มล้อที่ยังไม่ได้ฉีด เนี่ย เป็นไงคะ ซีดขี้เลมากเลยค่ะนี่ ยังขี้เลเลย เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปดูอัน อันที่เราฉีดแล้ว นี่ โอ้สวยสวยสวยขึ้นเลยล่ะค่ะนี่ เงางาม นี่ นี่ อย่างข้างหน้านี่ โอ้ เงาแวบ อ่ะ ลองซื้อมาใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ สินค้าเขาดีจริง เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ เพราะว่าขวด ขวดเนี้ยเอาไว้บ้านอีกบ้านหนึ่งนะคะ อันนี้แบ่งมา แบ่งมาใช้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ